สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่แอนจะมาอัปเดตข่าวสารการรักษาโควิดในฐานะผู้ป่วยในกันนะคะ จากการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าต่อไปนี้ถ้าเราเป็นผู้ป่วยโควิดนะคะ หากไม่เข้าหนึ่งในห้าข้อค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ข้อหนึ่ง มีอาการไข้สูงมากกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ต่อเนื่องนานมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อสอง หายใจเร็วมากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ ข้อสาม ค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อสี่ โรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงและจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างต่อเนื่องตามดุลพินิจของแพทย์ และข้อห้า สำหรับในเด็ก หากมีอาการซึมลง หายใจลำบาก ทานอาหารได้น้อยลง หรือว่าดื่มนมได้น้อยลง ดังนั้นหากไม่เข้าหนึ่งในห้าเงื่อนไขตรงนี้ การรักษาจะเป็นการรักษาแบบ Home Isolation เป็นฐานะผู้ป่วยนอกเท่านั้น ทั้งนี้หากผู้ป่วยโควิดมีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการ ทางคปภ.แนะนำแนวทางการปฏิบัติในการนำส่งต่อผู้ป่วยในตามกระทรวงสาธารณสุข หรือหากไม่เข้าหนึ่งในห้าข้อ ทางแพทย์ผู้รักษามีความจำเป็นว่าจะต้องรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยใน ทั้งนี้ถ้าน้องๆมีความจำเป็นต้องรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยใน ตามเงื่อนไขที่ได้กล่าวมานั้น สามารถยื่นเพื่อขอรับการพิจารณาสินไหมในฐานะผู้ป่วยในได้ สุดท้ายนี้หากน้องๆมีอาการไม่สบายหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ในเพจเจ้าป้าค้าประกันนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย